ยุติความสัมพันธ์เพื่อลูก ทำเอาหลายคนช็อกไม่น้อย หลังนักแสดงรุ่นใหญ่ เอ พศิน ประกาศเลิกราแฟนสาวบุ๊คณิชารีดีกรีเภสัชกรที่เปิดตัวคบหาดูใจกันได้ไม่นานล่าสุดฝ่ายชายเปิดใจเล่าสาเหตุยุติความสัมพันธ์ทั้งน้ำตาผ่านไลฟ์สดส่วนตัวเผยว่า จริงๆแยกกันด้วยดีก่อนหน้านี้นะที่จะแบบไม่รู้เกิดอะไรขึ้นจากความเข้าใจผิด ผมกลับมามองที่ตัวเองนะต้องขออภัยด้วยผมเป็นคนบอกน้องว่า เราอาจจะต้องเปลี่ยนเรื่องของความสัมพันธ์ที่อาจจะไปไม่ถึง เพราะว่ามันห่างเกิดขึ้น มันมีการเอาใจใส่กันกันน้อยลง มันมีการบอกต่อกันน้อยลงในบางเรื่อง ซึ่งเหล่านั้นผมถือว่าเป็นคำตอบนะครับ ไม่ต้องบอกว่ารักไม่รักถึงเวลารักกันแต่งงานกันมันไม่ใช่มันคือชีวิต มันคือสอที่ของเขามันคือสิทธิ์ของเรา ด้วยระหว่างเนี่ยผมอะไม่ใช่แค่ผมหรอกคำตอบคือเขาจะรับผมเป็นแฟนหรือยังคำถามที่เขาถามมาตลอดว่า รับเป็นแฟนหรือยังทำไมใจแข็งทำไมขังพี่เขาไว้ คือคำบางคำมันไปฝังในใจเขาทำให้เป็นบาดแผล ซึ่งผมก็พยายามเข้าใจเขานะ แต่ว่าที่สุดแล้วเราต้องอยู่กันสองคนเราจะสร้างครอบครัวกันสองคนผมของมันมีลูกชาย ผมไม่สามารถทิ้งลูกชายได้จริงๆแล้ว เวลาผมไปไหนกับน้องลูกชายผมก็ดูโซเชียลด้วย ร้องไห้ ทำไมหนูไม่ได้ไปด้วยทำไมหนูไม่ได้อยู่ตรงนั้น ด้วยป๊าป๊าไปกับพี่ไม่ชวนหนูไปด้วยอะไรแบบนี้ผมก็ลืมนึกไปว่าเขาคือส่วนหนึ่งของชีวิตเรามันทำให้ผมต้องตัดสินใจดึงเวลากลับมาให้กับเขา แล้วก็น้องยังต้องเติบโตมีหน้าที่การงาน ยังต้องเจอคนอีกเยอะแล้ว ต้องเรียนรู้มีกลุ่มเพื่อนที่จะพาเขาไปอีกไกลมากๆเลย เพราะฉะนั้นผมจะไม่ถามอะไรมาก ผมจะไม่ง้อคำตอบของความห่างที่บอกกล่าวกันน้อยลงว่าไปไหนมาไหนหรือว่าเหลือแค่ความห่วงใยมันเป็นคำตอบอยู่แล้วว่าคืออะไรและเป็นทางเลือกด้วย ซึ่งผมว่าเขาเข้าใจผมเราก็เลยไม่ได้พูดกันเท่าไหร่